อีกประมาณสักยี่สิบเมตรครับคุณป้า
ครับครับ เอาแล้วนะทิ้งสมอนะ
รับได้อะไรยังครับ
ระวังด้วยระวังด้วย
เชือกขวาเชือกขวา วัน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  ว้าวลงมาเลย เอาเส้นไหนมันบอกเส้นไหนเหรอ ออกก่อนออกก่อนก่อนเดี๋ยวพี่กระแทก เออ
ครับตำแหน่งใกล้เคียงใกล้เคียงครับขอบพระคุณนะ
ระวังเชือกนะตึงบอกด้วย ได้อยู่อ่ะได้ระยะนะ
สาม control พี่เดี๋ยวสิบห้าสี่พี่ดึงไทยหกสองเอออกครับ ได้ได้
เดี๋ยวผมไปทางรถ เพิ่มก่อนครับ
ขออนุญาตรับเจ็ดแปดนะ
ได้เลยอีกเส้นนะ
กูว่าน่าจะ
สามเมตรหน้าเฟนเดอร์